สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่อง sampeenong chanel นะ วันนี้ก็จะไปดูพา พาไปดูอะไรแดนนรก
อ่าครับ
ในนรกที่วัดอะไร
วัดอะไรครับ
วัดพืช
วัดพืชอะไร
วัดพืชอุดม
วัดพืชอุดม
ตามมาค่ะแล้ว
ตามมาเลย
วันนี้เราจะพาไปดู
อันแรก
บาปด่าเถียง
เนี่ยไหนพ่อบอก
เป็นใคร
เราต้องหยอดหยอดเราต้องหยอดดูสิมีอะไร
หยอดเลยหยอดเลยหยอดเลย พ่อบอกหยอดทุกอัน แมว
ตรงนี้ดีกว่า
นี่เห็นไหมลงกระทะทองแดง
อันนี้คือคือบาปด่าเถียงพ่อแม่นะคะ บาป
ไปต่อไปต่อ
ต่อไป เสียค่ะ เดินตามมาค่ะ
อันนี้ เดินตามมาเดินตามมา
วันนี้ให้
อันนี้
ให้นาทีเป็นไกด์
นี่นี่นี่คือ
ไม่ไกลอะไม่
อันนี้ บาป
นี่เลยนะคะ
ดื่มน้ำเมา
ไกลหมดเลย
อุ้ย
ไหนล่ะตู้
อันนี้ไม่มีตู้
ไม่มี
อันนี้ไม่มีตู้
ทุกคนอันนี้ ทุกคนเออ
บาปดื่มน้ำเมาก็จะกลายเป็น โอ้
ใครที่ดื่มน้ำเมาก็คือกินเหล้านั่นเองนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
โดน
อืมทางลัดไปด้วย
ไม่อยากจังอ่ะ
นี่ไง
เราต้องไปทางตรง มีเหรียญที่ไหน
อ่าตู้ที่สี่ นี่คืออะไรเอ่ย
อันนี้ก็คือ ไม่เห็นเลยแต่ลองหยอดดู
ลองดู
มืดมาก
โอเคพังค่ะทุกคน
โอเคค่ะ
มีเหรียญอยู่ ลองเหรียญใหม่ เหรียญอันนี้อาจจะไม่ได้
อันนี้อันนี้ได้อันนี้
อ๋อเหรียญเหรียญใหม่เหรอ เดี๋ยวให้ดูนะ
นี่นี่นี่มาอันนี้ดีกว่า
เหรียญเดิมไง
อันนี้บาปข่มเหงคนอื่น
มืดมากเลย
เออไม่ก็ถ่ายไปเรื่อยๆ โอ้มันตรงนู้นค่ะ อยู่ตรงนู้นค่ะ
อ๋อนี่ติดอะ
ตรงนี้แหละ
ไหน
ไฟ อาร์ จี บี ด้วยที
อ่า
เยส
ไฟมันติด
อันนี้บอกดู
นรกโคตรเท่
อ๋อนี่ไฟติดเฉยๆนะ
โอ้
นี่นี่ไหมลูกดูอันนี้อันนี้บาปเนี่ยบาปจ้างวานฆ่าผู้อื่นเห็นไหมตัวเองก็จะถูกแทงถูกฆ่า
ตกใจเลย อุ้ยเอาที่ตังหนูมา
นี่ค่ะอันนี้อันนี้ค่ะนะคะ
เอาที่ตังหนูมา
ใครใคร ใครที่ตีพ่อตีแม่นะก็จะเป็นแบบนี้
นั่นไงเห็นไหมดูสิ
ตกไป
ดูนี้สิ
ต้องเดินกลับมา
ไหนดูอันนี้บาปอะไร
มันมันมัน
อุ้ยเอาอีชิตังหนูมา
ตู้พัง ตู้พัง
เอาแลกกัน
ตู้มันพังหรือเปล่านะเดี๋ยวพ่อจะ
ตู้มันพังไหมคะ
อืม
อันนี้นะคะดูมาเรื่อยๆค่ะ
น่ากลัว
เหมือนเขาชัดค่ะ
นี่ตกกระทะทองแดง
หัวสีโขกเลยนี่นี่อันนี้ตอนนี้ตอนนี้
อันนี้ก็เป็นบาร์
ตอนนี้ตอนนี้
ข้อนี้ดิแล้วเขาก็จะ ขึ้นมา
อุ้ยน่ากลัว
เออ
อันนี้บาปอะไรเนี่ย
ทีก็เคยมา
อันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นบาปนะคะ
หนูกลัวอีกอ่ะ
แต่ว่าผู้อื่นนะ
ขอไปก่อนนะขอไปก่อน
อุ้ยเต่ายักษ์ ไหนคะ
เดี๋ยวก็ขึ้น
มันจะดีดขึ้นมาเหมือนเจ็ดเอ็ด
เดี๋ยวก็ค่อยๆอ่ะค่ะต้องฟังก่อนนะคะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
ประเด็นคือ
เออไม่มีก็ไป
ประเด็นคือ
นี่แม่โดนควักลูกตาเป็นเปรต
คือสายพานไม่ทำงานอ่ะทุกคน
อ่า
เออ
ก็ไม่น่าจับ
ปกติก็จะจะ